โครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ คอส ไทยแลนด์ สำนักงานคลังจังหวัดกำแพงเพชร ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบ โครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ คอส ไทยแลนด์ มีหลักการดังนี้ โครงการคอส มีหลักการสำคัญอยู่ สี่ ประการดังนี้ ประการที่ หนึ่ง มีกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียเพื่อดำเนินการโครงการคอส ประเทศไทย ประกาศเรื่องโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ กำหนดให้มีคณะอนุกรรมการคอส มีหน้าที่กำหนดกลุ่มผู้มีส่วนได้เสีย ประการที่ สอง มีการเปิดเผยข้อมูลโครงการก่อสร้างภาครัฐที่เข้าร่วมโครงการคอส ตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดโครงการในเว็บไซต์ คอส ไทยแลนด์ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูล และติดตามความคืบหน้าโครงการงานก่อสร้างภาครัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ประการที่ สาม มีกระบวนการตรวจสอบที่มีมาตรฐาน พร้อมทั้งจัดทำรายงานผลเพื่อเผยแพร่เป็นประจำทุกปี ประการที่ สี่ สร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การจัดเวทีฟังความคิดเห็นเพื่อประโยชน์แก่รัฐ ภาคส่วนที่ได้รับจากโครงการคอสอย่างไรบ้าง จะขออธิบายดังนี้ ภาครัฐ เมื่อมีการเปิดเผยตรวจสอบข้อมูลโครงการก่อสร้าง จะช่วยเพิ่มความโปร่งใส ลดช่องทางการแสวงหาผลประโยชน์ และลดการทุจริต ภาคเอกชนจะทำให้เกิดการแข่งขันอย่างเท่าเทียมกัน การทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐมีราคาที่เหมาะสม ภาคประชาชนได้รับประโยชน์จากสิ่งก่อสร้างที่มีมาตรฐาน และตอบสนองต่อความต้องการ มีความคุ้มค่าจากเงินภาษีของประชาชนที่เสียไป ผลการดำเนินงานโครงการคอสที่ผ่านมา สำนักงานคลังจังหวัดกำแพงเพชรมีการลงพื้นที่ติดตาม ตั้งแต่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นจนถึงขั้นบริหารสัญญา โดยรายไตรมาส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานคลังจังหวัดกำแพงเพชรได้ลงพื้นที่ติดตาม เทศบาลตำบลเทพนคร โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายกรุงไกล หมู่ที่ ห้า บ้านท่าตะเคอ ตำบลเทพนคร อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร วงเงินงบประมาณโครงการ หกล้านสามแสนบาท ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จตามระยะเวลาในสัญญา องค์การบริหารส่วนตำบลบึงทับแรด โครงการขยายถนน สายกพฐ ห้าหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง สายบ้านเด่นพระ บ้านบึงสว่างอารมณ์ ช่วงที่ หนึ่ง อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร วงเงินงบประมาณโครงการ เก้าล้านห้าแสนบาท หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อสำนักงานคลังจังหวัดกำแพงเพชร โทร ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ต่อ หนึ่ง กลุ่มงานวิชาการค่ะ